ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ขอเป๊ะเหมือนโจลี่ สาวคลั่ง แองเจลินา โจลี ทุ่มผ่าตัดศัลยกรรมใบหน้าถึง ห้าสิบ ครั้ง ต้องยอมรับว่าช่วงที่ผ่านมานั้น เธอกลายเป็นกระแสของโลกโซเชียลสำหรับสาวอิหร่านวัย สิบเก้า ปี ที่อ้างว่าทำศัลยกรรมเลียนแบบ แองเจลินา โจลี นับ ห้าสิบ ครั้ง จนหน้าพังกลายเป็นซอมบี้ โดยข่าวคราวนี้โด่งดังไปทั่วโลกเมื่อปี สองห้าหกศูนย์ หลังเจ้าตัวบอกผ่านอินสตาแกรม ไปทำศัลยกรรมบนใบหน้า ห้าสิบ ครั้ง เพื่อเปลี่ยนความสวยหวังให้หน้าตัวเองเหมือนกับซุปตาหญิงชื่อดังฮอลลีวูด แต่สุดท้ายใบหน้าเธอกลับพัง แทบจะไม่เห็นเป็นหน้าตาว่าเหมือนคนเลย หลังจากที่คนจำนวนมากแห่มาให้กำลังใจ เธอได้ออกมาสารภาพอย่างหมดเปลือกว่า เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นเป็นเพียงเรื่องโกหก รูปภาพถ่ายที่เหมือนซอมบี้นั้น เธอใช้โปรแกรม Photoshop แต่งภาพ และใช้การเมคอัพแต่งใบหน้า จนทำให้ภาพถ่ายออกมาแบบนี้ ซึ่งทุกครั้งที่เธอโพสต์รูปลงออนไลน์ เธอมักจะแต่งใบหน้าให้ดูตลกและสนุก เป็นศิลปะอย่างหนึ่งที่คน follow ก็รู้ดีไม่ใช่หน้าที่แท้จริง ทำหลายคนถึงกับตกใจ เพราะหน้าเธอนั้นเป็นแบบนั้นจริงๆ ต้องเสียดายหน้าเก่าอย่างแน่นอน เพราะโดยส่วนตัวเธอเองก็เป็นคนที่หน้าตาดีอยู่แล้ว ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามทูเดย์ ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ